มันมีสองอย่างที่เราจะเปลี่ยนว่าคนเราจะเปลี่ยนหรือว่าคนเรามันจะก้าวหน้าได้ก็คือความเจ็บปวดที่เจ็บปวดมากๆเจ็บจนถึงขนาดว่าคุณเปลี่ยนตัวคุณจนคุณกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งได้
อืม
ก็ไม่อยากให้มีตรงนี้เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะเยอะมากๆอย่างของพี่เนี่ยพี่เป็นอย่างเงี้ยพี่เป็นอยู่กี่อาทิตย์แล้วยังไม่หยุดเป็นสักทีความรู้สึกนี้ กูขาดแต่กูไม่มีพอกูไม่มีสุดทำอะไรก็กลายเป็นไม่มีพลังงานไปหมดกลายเป็นหาอะไรมาสนับสนุนความเจ็บปวดให้มันหนักกว่าเดิมอีก พยายามที่จะหามาสนับสนุนทั้งที่พี่ก็สามารถทำได้คลิป พี่ก็สามารถหาที่อื่นก็ได้เราก็เคยคุยกันแล้วว่าถ้าคุณคิดคอนเทนต์ไม่ออกให้คุณไปหาดูเซลล์อื่นสิมันก็มีให้ดูเป็นตัวอย่างเยอะแยะเลยว่าเราจะทำอันไหน แต่พี่ก็กั้นสมองตัวเองกั้นจิตใจตัวเองที่จะไม่ทำเพราะตัวเอง อยู่ในความรู้สึกที่มันแย่ พอมันแย่แล้วคือไม่อยากทำอะไรอะพลังงานที่พี่มีที่จะทำอะไรมันก็มีน้อยกว่าพลังงานที่มันลบๆอะ ก็มันเรื่องธรรมดาเราก็ต้องหวังนั่นแหละความหวังมันทำให้เราอยู่ได้ความหวังทำให้เราอยากมีอยากเป็นอยากได้แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้อย่างที่หวังเราก็แค่ อภัยให้มันแค่นั้นเองแล้วก็ทำใหม่กลับมาสร้างพลังใจให้ตัวเองใหม่ไอ้คนที่มันไม่ได้จองมันก็มีเยอะแยะคนที่มันแย่กว่าเรามันก็มีเยอะแยะของเรา
เออนั่นแหละก็เลย เราไม่อยากมองไง
ก็มีบ้างนี่ไง
เราต้องไปมองคนสูงกว่าจะไปมองคนต่ำกว่าทำไม
มันไม่ใช่ทั้งหมดมันมองได้เพื่อที่จะเอามาเข้าข้างตัวเองว่าเอ้ยกูยังมีขนาดนี้ไอ้คนที่มันไม่มีเลยคนที่มันไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันยังมี เพราะฉะนั้นกูก็ต้องเจ๋งกว่ามันใช่ว่ากูสิ่งที่พี่จะต้องทำตอนนี้คือทำให้ตัวเองมีพลังใจอย่ารู้สึกไม่ดีอย่ารู้สึกแย่นาน เพราะยิ่งนานมันก็ยิ่งแย่
อืม
พี่เคยเห็นไหมที่ว่าอะไรวะยิ่งแย่ชีวิตกูยิ่งแย่มันก็ยิ่งมีอะไรแย่ๆเข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้ามาทำใจให้สบายเดี๋ยวมันก็มีเข้ามา ถ้ามันเครียดนะก็ไปอ่านหนังสือไปฟังพอดแคสต์นั่นไปรู้สึกแย่อย่าไปเฟลนาน มันเฟลอยู่แล้วแหละมันเกิดอะไรแบบนี้แต่ว่าเราจะต้องกลับมาให้เร็วที่สุดจริงๆแล้วรถหนึ่งคันเราทำได้หลายอย่างมากเลยนะ
อืม
ได้หลายคลิปมากเลยแต่ไม่ค่อยทำกันเฉยๆมันก็มีอยู่สองอย่างคือคิดขึ้นมาอยากจะทำวางแผนเอาไว้กับถ่ายไว้ก่อนทำวิดีโอทำภาพไว้ก่อนแล้วก็มาคิดทีหลังว่าทำคอนเทนต์แบบไหนแบบนี้ก็มี
ใช่
มันน่ากลัวนะที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรอะ
เออ
แต่ถ้าเรารู้ว่ากูไม่ได้ไปส่องที่นู่นเพราะว่ากูคุยกับลูกค้าเยอะเพราะว่ากูคุยกับตรงนั้นตรงนี้เยอะกูทำนั้นกูทำนี่เยอะอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้ สาเหตุเราก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป แต่นี่เราไม่รู้อะไรเลยจะทำยังไงล่ะพี่ทีนี้ปรับใจใหม่ ซะ ก่อนที่เตงจะเครียดแล้วมันจะไม่ทำอะไร ออกมาอย่างมีพลังถ้ามันไม่มีพลังเวลาลูกค้าคนที่เขาอยากจะซื้อรถจริงๆมาเจอเรา มันอาจจะพลาดก็ได้ ทำตัวให้มีพลังอยู่เสมอเพื่อที่จะรอคนที่เขาซื้อ แล้วเขามาคุยกับเราแล้วเขามาเห็นความกระตือรือร้นความตั้งใจความใส่ใจของเรา พี่คิดว่าพี่ขายเองขายตรงไหนคนซื้อรถกับพี่เพราะอะไร ทีนี้พี่บอกกับ หนูว่าลูกค้าคงมาซื้อกับเราเพราะความสบายใจใช่ไหม
อืมอืม
แล้วถ้ามองลงไปลึกอีกคำว่าสบายใจอ่ะคือภาพไหนคือวิดีโออะไร คำว่าสบายใจที่ตัวเองสามารถทำได้แล้วสื่อมันลงไปเพื่อที่จะขายอันเนี้ยลองหาดูดิ
อืม
ไอ้คำว่าถ้าลูกค้ามาหาเราเพราะความสบายใจอะไรบ้าง ที่ เราจะต้องทำคลิปหรือทำภาพที่เกี่ยวกับว่า ความสบายใจให้ลูกค้าทำความสบายใจให้เขาเห็นอะ ในเมื่อเราอันเนี้ยเราขายได้จากตรงนี้นั่นแสดงว่าอันเนี้ยเป็นจุดขายของเราคือคำว่าความสบายใจ ความสบายใจ อาจจะลดลงมากูเช็ครถให้ลูกค้านี่เห็นไหมนี่ไหมฉันเช็ครถให้นะก่อนลดลงมา ตอนก่อนส่งมอบนี่ถ่ายคลิปนี่เช็ครถว่ามันมีอะไรบ้างมีแม่แรง ห้องเครื่องเป็นไงบ้างเขาเช็คดีไหมเนี่ยคือความสบายใจคือขยายความสบายใจออกมาทั้งไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าเป็นวิดีโอถ้าจะขายมันก็คืออันเนี้ย แล้วพี่บอกว่าลูกค้ามาหาเต็งเพราะสิ่งนี้นะ เนี่ยขยายมันออกให้คนมองเห็นภาพเราแบบนั้นอันนั้นมันจะเป็นแบรนด์เรา เรื่องโปรโมชั่นเรื่องรุ่นรถเรื่องราคาอะไรพวกเนี้ยเอามันเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆเข้าไป วิธีอธิบายตัวรถโปรโมชั่นอะไรพวกนี้ก็เอาเข้าไปเล็กน้อยๆเข้าไปให้มันเป็นส่วนประกอบอ่ะมันไม่ใช่ว่าจุดขายนะ เพราะว่ารีวิวรถใครๆก็ทำใช่ไหม มันมีคนที่ทำได้ดีกว่าเราก็เยอะแยะอย่างเงี้ยเราไม่ได้เด่นในเรื่องนี้
อืม
เรามาขายในจุดที่เราเด่นในจุดที่มันไม่มีใครเหมือนเราในจุดที่เราเห็นว่าลูกค้าเลือกเราเพราะสิ่งเนี้ยเนี่ยขยายมันให้ใหญ่ขึ้น โฟกัสมันตรงนี้ให้มากขึ้นหาซิว่ามันอะไรบ้างคลิปไหนบ้างควรเป็นภาพแบบไหนบ้าง ควรเป็นข้อความยังไงบ้าง ที่จะสื่อออกไป
แต่ลูกค้า
เนี่ยคือพี่รู้พี่ก็รู้แค่กับคนของพี่แค่2คนแต่หนูก็บอกว่าให้ขยายเอาไปให้คนทั้งโลกได้เห็นให้คนอื่นได้เห็นว่าเนี่ยเราเป็นยังไงคนอื่นมันไว้ใจเรายังไงอันนั้นน่ะ เราจะขายอันนั้นน่ะ เนี่ยในเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าที่2-3คนที่ผ่านมาเขาประทับใจในความที่ว่าเขาสบายใจกับเราเวลาสั่งให้เราทำอะไร เรารายงานเขาตลอดทุกขั้นตอนนู่นนี่นั่น เนี่ยอันพวกเนี้ยยกมันขึ้นมาเขามาใช้งานเราแล้วเขาประทับใจเรายังไงเขาคุยกับเราแล้วเขาประทับใจเรายังไงพยายามมองหาว่าอันไหน คือการใช้งานสุดท้ายแล้วมันโอเคเพื่อที่จะเอาออกไปสื่อให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือเขาดูจริงๆนะถึงเขาไม่ได้ทักมาถามเราเขาดูนะอย่างลูกค้าหนูไปส่งที่อุบลเนี่ยเขาไม่ได้มาพูดกับหนูว่าอะไรยังไงนะแต่เขาบอกว่าหนูดูคลิปพี่ทุกคลิปเลยหนูรอพี่ส่งมอบหนูเนี่ยหนูดูไปไม่รู้กี่คลิปหรือกี่คลิปแล้ว
เหรอ
อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเขาสังเกตการอยู่ว่าเขาดูอะไรเราอยู่เขามองเรายังไง เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำถ้าเขาไม่บอกใช่ไหมอย่างที่เราเห็นลูกค้าดูของเรา 5,000 พี่รู้ไหมว่าคนไหนบ้างนิสัยยังไงบ้างอะไรบ้างเราไม่รู้สักนิดแต่เขากดถูกใจแล้วว่าเขาชอบอะไรบางอย่างแต่เราโดยที่เขาแอบชอบอยู่ เพราะงั้นพี่ทำไงทำให้คนเหล่านั้นน่ะ เห็นการเป็นของพี่แบบเนี้ยแบบที่ว่าสบายใจน่ะอะไรบ้างที่สามารถทำให้เขาเห็นค่อยๆคะแนนกับขอความประทับใจน่ะให้ทำ มันไม่ได้มีบ่อยๆมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ขายแทนคุณได้เลย เวลาคนเข้ามาเพจพี่มันดึงไปดูที่รีวิว บางคนรีวิวเนี่ยถูกใจเรามันก็ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นด้วยซ้ำ มันไม่ใช่แค่ทำให้คนอื่นมองเห็นแต่มันเหมือนกับว่าเขาขอบคุณเรา เราเก็บความขอบคุณได้เยอะขนาดไหนเราจะมีพลังงานมากเท่านั้น และพลังงานพวกนี้มันสร้างอะไรได้มันทำอะไรได้โดยที่เหนือความคาดหมายเยอะแยะเลย โดยที่เราอธิบายไม่ได้ว่ามันทำได้ยังไงวะให้มันเป็นอย่างนี้ได้ สิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่เหนือธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นกับเราโดยที่มันอธิบายไม่ได้ นะขยายตรงนี้ขยายมันออกไปให้ได้เยอะที่สุด ให้เขารับรู้ให้มากที่สุดให้เขาจำเราในแบบเนี้ยให้มากที่สุด